ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Little Zone นะคะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำลายผ้านะคะ เป็น แพทเทิร์น โดยใช้แอป Procreate เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กดที่แอป Procreate ขึ้นมา จากนั้นก็กดบวกตรงนี้ เราจะใช้ขนาดเป็น สามพันคูณสามพัน แต่ถ้าของใครยังไม่มีในตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดบวกตรงนี้ แล้วก็กำหนดขนาดเป็น สามพัน พิกเซล คูณ สามพัน พิกเซล แล้วก็สร้าง แล้วก็เราก็จะใช้ตัวช่วยในการทำ แพทเทิร์น นะคะ เป็น brush stamp ที่เราทำเองนั่นก็คือ ตรงนี้ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้เป็นรูปอะไรนะคะ เช่น อันนี้จะใช้เป็นรูปที่หกนะคะ แล้วก็แท็บเข้าไป จากนั้นก็มากดที่เครื่องมือลูกศรตรงนี้ แล้วก็ขยาย โอเค แล้วก็ให้มันอยู่กึ่งกลางตรงนี้นะคะ แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นเป็นเส้นสีเหลืองก็สามารถมาติ๊กตรงนี้ แล้วก็เปิดอันล่างอย่างเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปรับ opacity ของตัวที่เราวาดเมื่อกี้นี่ลดให้มันน้อยๆ จากนั้นก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer เพื่อทำการวาดของเรานะคะ เราก็จะมาใช้ตัวช่วยในการวาดก็คือเป็น drawing guide กดตรงนี้ แล้วก็กดที่กระดาษ เปิดคำว่าเส้นนำการวาด แล้วก็มาเลือกแก้ไข ตรงนี้ติ๊กเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ สี่ช่อง ไม่ใช่สี่เหลี่ยม กดเป็นสี่ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เสร็จสิ้น จากนั้นเราจะใช้เป็น brush ตัว pencil เพราะว่ามันจะมีความปลายแหลม นี่เราก็จะเลือกสีที่เราชอบ เช่นจะใช้เป็นสีเหลืองตัวนี้ เราก็สามารถ นี่สังเกตเราวาดแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็จะตามมาด้วย โอเค เรียบร้อย รูปที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรูปอื่นๆต่อ เราก็มากดที่ layer ที่หนึ่ง แตะหนึ่งครั้งแล้วก็ล้างนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปที่เราต้องการ ที่จะแทรกเข้าไป ก็จะเป็นเช่นรูปนี้นะคะ เราก็จะเลือก แล้วก็เปลี่ยนสีสักหน่อยจะได้ไม่สลับ แล้วก็ tap ลงไปเลย เราอาจจะปรับขนาดให้มันพอดีกับไซส์ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ มาที่ layer ด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนสีสักหน่อยเป็น อ่า สีน้ำตาล เราก็จะทำวิธีเดียวกันกับเมื่อกี้ก็คือใช้เป็น brush pencil แล้วก็ค่อยๆวาดลงไปแบบนี้ตรงนี้มันว่างนิดนึง เราอาจจะเพิ่มลายเส้นต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมาได้ เช่น อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด drawing guide เหมือนกัน ก็คือแตะหนึ่งครั้งเปิดเป็นตัวช่วยในการวาดนะคะ เวลาเราวาดแค่ด้านบน ด้านล่างมันก็จะขึ้นมาด้วย โอเค จากนั้นเราก็มา layer ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำลายเพิ่มเติมนี่ มันจะเพิ่มอีกนิดนึง ขอใช้เป็นสีชมพูตัวนี้ละกันในการแซมเล็กน้อย โอเค จากนั้นตรงกลางเราอาจจะเพิ่มอีก แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ล้างก่อนแล้วก็เลือกเชฟที่เราต้องการ เช่น อันนี้ละกัน แท็บลงไป อ่า ปิดโหมดตัวช่วยการวาดก่อน นี่ จากนั้นก็ปรับขนาดให้มันพอดี แบบนี้ แล้วมาเลือก layer ที่เราต้องการ จากนั้นก็เปลี่ยน brush ด้วยนะคะ เป็น Pencil เหมือนเดิม นี่ โอเค ใครจะใช้เป็นตัวนี้ในการตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เช่น ใช้เป็นสีเหลืองแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นดอทดอทอันนี้ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้ สีน้ำตาลด้วย โอเค ต่อไปก็สีชมพู นี่ จากนั้นอาจจะใส่ตรงกลางเป็นสีเหลืองอีกอันนึง ให้มันดูทึบๆหน่อย โอเค เสร็จแล้วให้เราปิด layer ที่เป็นตัว draft ของเรานะคะ ปิด จากนั้นให้ duplicate layer ตัวจริง หนึ่งอัน แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ ในการเลื่อนให้มันอยู่กึ่งกลางริมตรงนี้นะคะ นี่ ให้มันขึ้นเป็นกากบาทแบบนี้ นี่เส้นสีเหลือง แล้วก็ค่อยปล่อย ระวังอย่าให้เคลื่อนนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิม คัดลอก duplicate แล้วก็เลื่อน นี่ ทำให้ครบสี่มุม duplicate แล้วก็วาง อีกอันหนึ่งก็ duplicate แล้วก็วาง จากนั้นรวม layer เลยนะคะ หยุมเข้าไปเป็นหนึ่ง layer จากนั้นให้เราย่อเหลือแค่หนึ่งช่อง ให้มันขึ้นเป็นเส้นสีเหลืองกากบาทแบบนี้ แล้วก็ค่อยปล่อย duplicate แล้วก็ย้ายมาข้างๆ โอเค รวม layer แล้วก็ค่อย duplicate แล้วก็เลื่อนลงมา อืม เสร็จแล้วสำหรับลายผ้า แต่ถ้าใครต้องการสเกลให้มันเล็กกว่านี้นะคะ ก็ ก็ทำอีกรอบหนึ่ง ก็คือหยุมรวม layer ก่อน แล้วก็ย่อ เดี๋ยวขอเก็บขนาดนี้ก่อน นี่อันนึง แล้วก็ล็อกไว้ ปิดตา ย่อนะคะ Duplicate Layer รวม แล้วก็ Duplicate แล้วก็ไว้ด้านล่างอีกอันหนึ่ง นี่ แล้วก็รวม นี่เราก็จะได้เป็นลาย Pattern แบบนี้เลย ตอนนี้ก็ได้เป็นสองขนาดคือขนาดอันนี้นะคะกับ นี่สเกลที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เวลาเซฟเราก็ทำแบบนี้เลย กดที่ตรงนี้ กดแชร์ แล้วก็เซฟเป็น JPEG แล้วก็บันทึกรูป ลายอันบนด้วย แล้วก็กดตรงนี้ กดแชร์ JPEG แล้วก็บันทึกรูป นี่ เวลาเราไปเปิดหน้าของ Gallery นะคะ เราก็กดตรงนี้ นี่ แล้วก็จะได้สองขนาดแบบนี้เลย สามารถนำไปส่งขายในเว็บสต็อกต่างๆได้เลยนะคะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย